สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรพี่น้อง ตลาดนัด ชมพู่บุตรร้อยเอ็ด ประจำวันที่ 20 กันยายน 2568 พี่น้อง ประจำวันเสาร์พิกัดกันร้อยเอ็ดแล้วพี่น้องพิกัดกันร้อยเอ็ด ช่วงนี้ก็เวลา 6:30 แล้วพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายควายงัว จะไปคือขึ้นตั้งใดติดตามติดชมเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศซื้อขายงัว นี่ก็ตัวใหญ่มันงามพี่น้องโอ้ตัวนี้ใหญ่ดีตัวพี่น้อง สูง150ได้เด้นี่ จักบาทบ่ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่งามพร้อม ของเจ้าบ่นี่ เห็นบ่ ของผู้ใดมันตัวใหญ่แต่ โอ้เนี่ยบ่ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง ของเพิ่นอยู่ใดบุโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ เครื่องดำครบพี่น้องเครื่องดำครบ ตัวใหญ่งามพร้อมสี แดงหางเลยเขา นี่บ่จักบาทของเจ้าบ่ โอ้ มาซื้อมาขายหมดเหรอ มาขาย อ่ะ เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุพี่น้อง นี่มึงเพิ่นบ่มีเจ้าของนี่ก็ตัวนี้ก็งามดีโอ้มีแต่ตัวงามพี่น้องเอานี่ นี่ก็ตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้องงามอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุ ตัวนี้ก็งามอยู่โอ้จักบาทบุ เอาตัวนี้เราผู้เพิ่นฮู้นี่ นี่สวัสดีครับแม่ห้อยจักบาทละนี่
27,000ค่ะ
โอ้นี่ 27,000 แม่สาวเนาะ
แม่สาวค่ะ
นี่ 27,000พี่น้องเราไปลูกผู้ใดล่ะแม่ห้อย
บ่รู้จักพอค่ะ
โอ้จากพอมันก็งามอยู่เด้เนาะมันก็งามอยู่
ขายงัวเพิ่นบ่ถามหาพอ
แม่นอยู่นี่หน้าเราก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นแม่บอกแม่พันธุ์สบายเลยซื้อไปเรื่อง 20,000 ได้กะ 27,000 เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
065
065
892
892
956
0956นะพี่น้องนี่มึงรายละเอียดอีกถึงครับโอ้เดี๋ยวมันก็จะแค่นี้เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ ผู้ใดสนใจหาโทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศซื้อขายงัวกัน ลูกแม่นึงเนาะโอ้เปิดหลายไปได้ครับนี่ แม่ลูก 20,000ลูกตัวเมีย 20,000แล้วลูกตัวละครับนี่ ลูกแรกเนาะสูงหลายไปไหนนี่ 147 48เนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับ อ๋อเบอร์ด้วยกันเนาะเอามานำกันพี่น้องนี่อีกชุดหนึ่งของเรานี่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่พี่น้องมึงรายละเอียดอีกทีนึงพี่น้องมึงรายละเอียดอีกนึง แม่ลูก โอ้นี่ ตัวนี้สูงพี่น้องสูงอยู่ นี่ลูกกับตัวเมียพี่น้องมันก็อยากกินนมอยู่นั่นแต่ว่ามันแม่เริ่มอยากให้เศร้านมแล้วพะนะเพิ่นมา สวัสดีครับพ่อห้อยจักบาทแล้วเนี่ย
9,000ครับพ่อ
เนี่ยโอ้นี่ตัวละ 9,000 ตัวผู้
ตัวผู้อันนี้ก็9,000 นี่ครับตัวเมียครับ
อันนี้ก็9,000ตัวเมีย
ตัวนี้5,800 ครับ
ตัวนี้ 5,800พะนะโอ้ตัวเมียคือกันนี่ตัวนี้5,800ตัวเมียโอ้นี่บ่มีถึงหมื่นก็ได้เด้อนี่งัวเงินบ่ถึงหมื่นก็ได้นี่8,000เครื่องแดงพี่น้อง8,000นี่8,000นี่เท่าไหร่กันนี่
ตัวเมียกันครับ นะครับ
นี่เท่าไหร่
ตัวนี้9,000ครับ
ตัวนี้9,000นี่มึงเอาพี่น้อง9,000นี่สาวหน่อยงามๆเนาะ เลือดเราเป็นลูกผู้ใดเลยฮู้บ่นี่
อันนี้บ่ครับโจเบนครับ
ครับ เจ้าเบนเนาะ
แม่ครับจะเป็นหัว
นี่ 9,000 นี่ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
ตัวนี้นี่เป็นลูกของ ทองแดงครับ
ทองแดงเนาะ
แดงครับ
เอาเบอร์โทรมาแน่นี่
092 408
092 408 2567โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาเพื่อสนใจโทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเว้ยควายงัวราคาบ่ถึงหมื่น ตัวนี้ก็ราคาเราก็บ่นี่บ่ถึงหมื่นจักโตพี่น้อง บ่ถึงหมื่นเอาผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไป อยากเลี้ยงแม่บอกแม่พันธุ์ก็ โอ้เงินหน่อยๆก็ได้เลี้ยงคือกันเด้องัวนี่เนาะนะ
เอาเฮ็ดคลิปให้
จักบาทละครับนี่แม่ใหญ่นี่
ว่าห้อง50,000 53,000
50,000 บ่เครื่องไหม
ท้องใกล้สิออกแล้ว
เครื่องล้นท้องใกล้ออกแล้วเนาะ
8 เดือนแล้วครับ
ท้อง8 เดือนแล้วผสมได้8
ท้อง KF31
เดือนแล้ว KF31 พร้อม
ตัวเขานี่
ลูกแรกกันปะท้องแรกกันปะ
ครับ ตัวเขานี่เป็นลูกเลดชิป
ตัวเขาลูกเลสิบเป็นว่าลูกเลสิบเป็นว่าตัวเขาเนี่ยลูกเลสิบนะ
ครับเลดชิป
นี่เอา
ผสม KF31 ไว้
เอาเบอร์โทรมาแน่นี่
098
098
289
289
8311
8311เอาโทรมาพี่น้องเอามึง
090
090
332
332
3448
3448เอาสองเบอร์เด้อพี่น้องเด้อเอามึงรายละเอียดอีกนึงพี่น้องมึงหนาเรานี่หนาเราก็ใหญ่อยู่พี่น้องหนาเราก็ใหญ่อยู่ โอ้หนาเราใหญ่ดีอยู่พี่น้องโอ้ตัวใหญ่ตัวงาม ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยขึ้นกับความสูงก็บ่สูงหลายปานไหนนี่ สูง160เนาะโอ้160ได้พี่น้องโอ้ตัวใหญ่สูง160พี่น้องใหญ่ยาวสูง160นี่มึงรายละเอียดนี่ตัวใหญ่ โอ้สูง160อยู่เด้อพี่น้องโอ้มันไกลๆนี่โอ้ตัวใหญ่ตัวงามพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปเด้อพี่น้องนี่ควายตัวใหญ่ๆงามๆ แม่งพอดี แม่หยังเมืองตะกอนเมืองหยังพอดี นี่ตัวนี้จักบาทละพอเนี่ย
40,000ห้องไว้
40,000 40,000ปลายบ่40,000ซื้อพะนะนี่40,000ซื้อพะนะโอ้นี่มันก็ห้นแม่อยู่เนาะ โอ้มีแต่ตัวงามนี่ลูกเราโอ้ลูกเราก็งามดีอยู่พี่น้องลูกเราก็นะ40,000มันอยากให้เศร้านมแล้วเนาะ <laughs> มันให้ลูกเศร้านมแล้วนี่ ลูกเป็นลูกผู้ใดนี่ลูกมัน ลูก31มานะลูก31มันก็ตัวใหญ่เลยเนาะ13 เดือนพะนะนี่13 เดือนเอาพอเบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทรมีบ่ เบอร์โทร บ่มีเนาะ อ๋อเอานี่พี่น้องตัวใหญ่งามอ้าวผู้ใดสนใจก็มาสนามเด้อพี่น้องนี่สนามอยู่ร้อยเอ็ดทางเขาเด้อพี่น้องทางเขากบเขาเอาจักบาทได้นี่สวัสดีครับ จักบาทนี่
อันนี้27,000ครับแม่ท้อง5
อันนี้
เดือนครับผม
27,000แม่ท้อง5 เดือน
ท้องช็อกโกแลตครับ
ท้องช็อกโกแลตเนาะได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกที่สองในท้อง
ลูกสองในท้องเนาะผู้ใดสนใจมาลูกสองในท้องพะนะเอาเบอร์โทรมาแน่นี่
089
089
048
048
3397
3397เอามึงรายละเอียดอีกทีนึงพี่น้องมึงรายละเอียดอีกทีนึงนี่พี่น้องตัวใหญ่งามสูงประมาณ147ได้อยู่สูงร้อยเท่าไหร่สูง145เนาะ45ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ความงวดตัวงามพี่น้อง แข้งขา หางเลยเขาโอ้ตัวใหญ่เอาวันนี้พ่อหมูอ้าวพ่อหมูจับงัวบ่มื้อนี้ ฮะจักบาทละพ่อหมูนี่ แม่ลูกจักบาท 33,000นะโอ้มื้อนี้พ่อหมูมาจับงัว <laughs> ปกติก็ควายเด้อพี่น้องนี่พ่อหมูจับงัวแล้วนี่สูงหลายเด้อพ่อหมูนี่
150อยู่แล้ว
150อยู่เด้เนาะ150ผู้ใดสนใจโทรหาพ่อหมูนะนี่ลบลูกผู้ใดพ่อหมูนะ
บ่รู้ก็จะซื้อน้ำเสียตูตัว
บ่รู้เนาะซื้อน้ำใจอันเสียตูเนาะอ๋อเสียตูโอ้เสียตูเจ้าของเอียงก่อน
ก็จะซื้อน้ำเสียตู
เจ้าของซีไว้เด้เนาะเสียตูแม่นปะเจ้าของซีไว้เด้
ก็จะซื้อ 90,000หมดดิ
หมูซื้อ 90,000แต่ว่า
ถ้าเป็นสาว
พ่อหมูปล่อยหลายมาเด้อบัดนี้
33,000
33,000แม่ลูกเอาเบอร์โทรมา สองอันนี่แหละเอาเบอร์โทรมาพ่อหมู 082 848
0138
0138โทรมาพ่อหมูเด้อนี่พี่น้องครับมันยั่งเนาะครับมันยั่งก็โทรบอกโทรว่าโทรเช็คโทรหาเพิ่นไปพ่อหมูเพิ่นเราก็งัวมาขายตามตลาดเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อหมูเพิ่นเด้อ นี่แม่นึงเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่ๆนี่โอ้แม่นี่ก็งามดีอยู่พี่น้องนี่ลูกเราก็งามอยู่นี่ อยู่แถวนี้ง่วงงามหลายพี่น้องง่วงงามหลายมีแต่ตัวงามเลยนี่ลูกเราก็งามเลยคอตัวใหญ่อยู่นี่จักบาทอยู่บนค่าเบาโทรศัพท์อยู่พี่น้องบนค่าเบาโทรศัพท์อยู่ อ่ะบอกโทรศัพท์ไป จักบาทละครับนี่ สวัสดีครับจักบาทแล้วนี่49,000เราเป็นลูกผู้ใดนี่ อาบเช่นี่ลูกตัวเมียพี่น้องอาบเช่สูงที่แปะทอแม่แล้ว แม่ผสมเก็บ31ไว้แล้วเนาะ ได้เดือนหนึ่งแล้วได้เดือนหนึ่งแล้วซื้อสองได้สามเนาะซื้อสองได้สาม ได้ลูกยักตัวแล้วก็ ตัวสองในทองเนาะเอาฝากเบอร์โทรมาแน่นี่062 918 3211โทรเข้ามาพี่น้องนี่ลูก31พี่น้องโทรมาหาเพิ่นเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำครบ สูงประมาณ140บวกอยู่พี่น้อง140บวกรายละเอียดก็โทรหาเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องโทรหาเพิ่นอีกเทื่อนึงเด้อนี่บรรยากาศซื้อขายงัว ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6:38แล้วพี่น้องเมืองต่อไปเมืองต่อไปเมือง งัวก็หลายแล้วพี่น้องงัวหลาย คนก็มาทำสัญญาก็หลายอยู่เด้อพี่น้องหลายอยู่การซื้อการขายงัวก็หลายอยู่คนมาทำสัญญา ตัวงามงามแม่มะลิ แม่มะลิหมานไปแม่มะลิ แม่มะลิหมานไปให้งัวแม่มะลิ นี่บ่ของแม่มะลิจักหมื่นจักบาทละแม่มะลินี่
52,000คูณ
52,000คู่นี่พะนะ52,000นี่แม่มะลิได้ลูกจักตัวละแม่มะลิ
นี่ละโตสามสิไป
ตัวสาม52,000โอ้ลูกตัวใหญ่พี่น้องลูกตัวใหญ่โพดโอ้มันแปรทอแม่ได้สูงหลายไปได้ละแม่มะลินี่ เนี่ยเรา150มันก็150บวกพุ่นละ160ได้พี่น้องเราเป็นลูกผู้ใดแม่มะลินี่779พะนะโอ้นี่มึงหนาเราพี่น้องมึงหนาเราลีนะนี่หนาเรา นี่หนาเราโอ้ดู779พะนะ นี่เอาเบอร์โทรแม่มะลิมานี่
93
093
39
439
0536
0536โทรมาแม่มะลิเด้อนี่ผู้ใดสนใจก็โทรหาแม่มะลิ
น้ำก็ท่วมเขาละเด้อพี่น้อง
น้ำก็ท่วมเขาเด้อพะนะน้ำอยู่จังหารน้ำไหลบ่แม่มะลิ
น้ำซีไหล
น้ำซี่หลายคักพะนะอ้าวบ่เป็น
20 ไร่ท่วมหมด
20 ไร่ท่วมเบิดแล้วพะนะของแม่มะลิอ้าว ขายงัวเอาก็ได้ดอกแม่มะลิ โอ้นี่อีกแม่หนึ่งโตตัวนี้งามจักบาทละคู่นี่ นี่โอ้29,000พี่น้อง29,000ตัวนี้เด้27,000 29,000เกินกัน2,000พี่น้อง ต่อรองเพิ่นไปนี่ตัวงามนี่ของปอหอยออด ร้อยเอ็ดแต่พี่น้องนี่แข้งขาเรา ตัวของพอออดโอ้ตัวงามดีพี่น้องของพอออดเป็น เอามาเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะไม่ห้อย
088
088 533 3709 13719ของพอหอยออดเด้อนี่ของพอหอยออดตัวใหญ่พี่น้อง ตัวงามลูกผู้ใดก็โทรอีกไล่เดียดอีกทีนึงพี่น้องถ่ายใหญ่แม่สาวเบิดทั้งสองตัวเด้อพี่น้องนี่ แม่สาวเบิดทั้งสองตัวรายละเอียดก็โทรเบาโทรว่าเพิ่นอีกทีนึงการซื้อการขายก็โทรบอกกันก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนที่ได้ขายกันก็โอ้ง่วงก็ว่าเป็นตัวน้อยก็ ง่วงหลายบันเข้าไป นี่แต่แม่ใหญ่ๆงามๆส่วนทางเขาอยากง่วงงามอยู่เด้อพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้องเพิ่นสิซื้อสิขายกันอยู่ สวัสดีครับพ่อพี่บุญหมานไปมื้อนี้
ก็ขายออกไปก็ได้ราคารถ
ได้ราคารถมานะเอา เป็นไงพ่อสักหมานไหม <laughs> พ่อสักจำเจ้าเจ้าเยอะอ่ะเป็นไงสิ ขายบ่ได้พะนะ เอาเซ็นสิได้ขายกันอยู่นะเพิ่นสิได้ขายกันอยู่ให้เพิ่นขายกันไปก่อนพี่น้องให้เพิ่นขายกันไปก่อน เข้ามาโซนในเดี๋ยวพี่น้องโซนมันโอ้งัวกะ แถวนี้รถกะกำลังลังเขามองจอดรถเกียบท่าแล้วพี่น้อง ไอ้งัวเพิ่นเข้ามากะจอดอยู่นี่แหละจอดแล้วเอางัวลง งัวลงงัวขึ้นก็อยู่ว่างนี่แหละแต่เพิ่นก็บ่ให้จอดประจำ คันผู้ใดมาซ่าเนี่ยก็สุดท้ายก็คือสิได้จอดอยู่ กันผู้ใดสุดท้ายหมู่ก็คือได้จอดอยู่กันผู้ใดมาก่อนก็คือเขาเพิ่นต้องไล่รถออกพี่น้อง เอารถไปออกข้างนอก ให้ความร่วมมือกับเพิ่นไปอันละสั้นก็มีหม่องลงพี่น้องงอเพิ่นก็สิเอาลงแล้วก็ออกลงแล้วก็ออก แล้วก็หาหม่องจอดอิหยังบักเก่งมานะโอ้บักเก่งไปบักเก่ง <laughs> บักเก่งไปแล้วบักเก่งเพิ่นบักเก่งเพิ่นไปแล้ว โอ้สวัสดีครับหมานไปเนาะพ่อให้ มาจากโตมานี่
ตัวเดียวครับ
จากหมื่นน่ะนี่
20,000กว่าครับ
โอ้กลัวหลายไปไหนล่ะ20,000 กว่า
28
28เนาะ แม่สาวอ่ะแม่แยกลูก
มันได้ลูกหนึ่งแล้วครับ
อ๋อแยกลูกนี่ได้ลูกหนึ่งแล้ว28,000ต่อรองไปสูงหลายไปไหนหัวนี่
ยังว่าเขาผมบ่ได้วัด
ประมาณ104ได้หรอกเนาะ104บวกอยู่บวกหน่อยบวกหลายกับมึงกันไป อยากดูรายละเอียดกับวัดกันไปโทรมาหาเพิ่นไป นี่ เอามีเบอร์โทรป่ะครับ
บ่มีครับ
อ๋อบ่มีเนาะอ๋อเราไปหยังว่าไปหยังนี่เราบ่มีเบอร์โทรพะนะพี่น้องเอา นี่งัวกะส่วนนี้ก็อยากงามนะพี่น้องงามจากปากทางเขามันอยากงัวอยากงามในจังน้อย ข้างในก็งามเหมือนกันล่ะพี่น้องแต่ว่ามันหัง เพิ่นก็ เดี๋ยวแต่สิจังหวะนี่ก็ ใส่ได้อยู่พี่น้องใส่ได้งาม แต่ก็แล้วแต่ผู้มันมักกันนะกันงัวงามก็ราคาก็แพงคือเก่า แพงก็พอเฮาซื้อได้ช่วงนี้ ถือว่าแพงก็แต่ว่าเฮาก็ซื้อได้ กันแพงตะกี้เฮาซื้อบ่ได้เด้ราคา 7-8 หมื่น ช่วงนี้ราคางัว 7-8 หมื่นก็เหลืออยู่ 2-3 หมื่นทันทีพี่น้องสวัสดีครับหมานไปเนาะพ่อให้ ตัวละจักบาทละนี่
วัวสาวพร้อมผสม
นี่
18,500
18,500นี่โอ้นี่หมื่นกว่าบาท
ต่อรองได้นะครับราคารองนะนี่ราคารอง
ตะกี้ ต่อรองได้เนาะราคาต่อรองเฮา
อยู่บ้านไปได้ยินเพิ่นสิว่าโอ้เพิ่นก็ขายได้18,000เพราะว่าอันนี้
ว้ายนี่ราคาห้องมันว่าแม่นว่าขายได้เด้นี่เนาะ
ราคารอง
แล้วตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
ตัวนี้ตัวที่สองนี่ป่ะ
กัน
ตัวที่สองวัวงาม12,000
12,000ตัวนี้เด้ตัวโค้ง
ตัวนี้วัวโครง9,000ครับ
9,000บ่ถึงหมื่นปุ่นน่ะเอ้ย
ครับ
คันตะกี้อยู่20,000พุ่นนี่เนาะ
แมนครับมีหลายราคา
คันช่วงราคานี่ 20,000คันราคาแต่ก่อน แม่นั่น20,000แม่นี่ขี้หมูก็มาก็25,000เนาะนี่ ตัวนี้ก็สิ30,000 40,000พุ่นเด้เนาะ ตะกี้เดี๋ยวนี้บ่ได้เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
088
088
686
686
4758ครับ
4758โทรเข้ามาพี่น้อง
เมืองสวงเด้อครับเด้อ
เมืองสวงเด้อนี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปนี่ เครื่องดำครบพี่น้องเครื่องดำครบ ตัวนั้นเครื่องแดงอยู่ตัวที่ว่าถึงหมื่นเครื่องแดงสูงก็ทอกันนะพี่น้องใกล้เคียงกันตัวกลางจะต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง ตัวกลางจะต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปพี่น้อง งัวเดินทางมันก็สิได้ขายของเพิ่นอยู่นี่ อันได้ขายก็เว้าว่ากันไปต่อรองขึ้นไปแล้วพี่น้อง พอบรรยากาศซื้อขายงัวมันก็บ่ได้ตายตัวแล้วพี่น้อง แต่มันก็จืนคือเก่าแล้วพี่น้องจืนเหนียวมันที่ใดบุ <laughs> จืนเหนียวจืนขี้มันก็เลย อ่ะตลาดงัว ชมพู่บุตรคลิปแรกเอากำสำนีก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อไว้ถ่าชมที่คลิป2ต่อไปพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับคลิปแรก